สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 แต่ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางก็คือเด่น 3 และรอง 4 นะคะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ไว้เด่น 3 นะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวบนของนอยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออก 93 และก็เด่น 3 ก็ยังจะเข้า 2 ตัวบนของนอย VIP ค่ะ เพราะว่าผลหวยออก 23 ค่ะ สรุปแล้วแนวทางเด่น 3 ที่แอดให้ไปเข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะ FC เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวทางของเลขรอง4เมื่องวดที่ผ่านมากันบ้างนะคะ เลขรอง4ที่แอดให้ไว้นะคะ อันนี้ก็เข้านะ 2 ตัวล่างของนอยพิเศษ เนื่องจากผลหวยออก 47 นะคะ และก็รอง4ก็ยังเข้า 2 ตัวล่างของนอยปกติ เพราะผลหวยออก 64 นะคะ สรุปแล้วแนวทางของเลขรอง4ที่แอดให้ไว้ก็เข้าไปทั้งหมด 2 หน่อยนะคะ FC สำหรับ FC ท่านใดที่ใช้เลขเด่นและเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ 5 พฤษภาที่ผ่านมา แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขเจาะกันบ้าง งวดที่แล้วแอดให้แนวทางไว้ที่เลข 2 3 นะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวบนของนอย VIP นะคะ เพราะว่าผลหวยออก 2 3 สำหรับนอยนี้แนวทางที่แอดให้ไว้ก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะคะ FC ก็รับกันไปเต็มๆเนาะ แต่ว่าแนวทางของตัวเจาะนะคะ ก็เข้านอย VIP แค่นอยเดียวนะคะ แต่งวดที่แล้วสำหรับแนวทางของกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดให้ไว้นะคะ ก็คือเลข 623 นะ อันนี้ก็เข้า 3 ตัวบนของนอย VIP นะ เพราะว่าผลหวยออก 623 ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวเข้าตรงๆค่ะ แอดเองก็ดีใจด้วยที่ FC จะได้เฮกันดังๆสักทีนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เข้าติดต่อในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวมาค่อนข้างที่จะนานนะคะ และสำหรับแนวทางที่แอดให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง หรือกลุ่มตัวเจาะ และก็ตารางนำโชค FC สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ได้ตามที่ FC เห็นสมควรได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ใครที่ได้รับโชคไปแล้วก็ขอให้รับโชคต่อเนื่องเนาะ ก็อย่างที่แอดพูดเสมอค่ะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง ตัวเลขที่แอดให้มันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ตัวเลขบางงวดก็เข้า และก็บางงวดก็หลุดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้างวดที่แล้วใครโชคดีก็โอเค ก็แอดก็ดีใจ แต่ถ้าใครโชคยังไม่เข้ามาก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางงวดนี้จะเป็นอย่างไร แต่ยังไงแอดก็ฝากให้ FC กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ให้แอดได้ทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะคะ ในส่วนของหวยลาวพัฒนา แอดได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ